บ่ได้เห็นแกกินเลยย่างไปซื่อๆเลย
เราออกแล้วนี่มันไป
อืมเดี๋ยวหลังมันมาแล้วแพ้โลดมานี่เราออกมาพี่เลยเราฮอตเรื่องเฮากัน
เอ้สายตาเราก็เดินบ้างสินะ
จำบ่ได้บ่หมากนั่นน่ะหมาก หมากเก่าน่ะหมาก เขาบ่ต้องไปเออ
เราเดินมา เราเดินมาไม่แล้ว
โอ้คู่นี้เสียบ่
อืม
ต่อไป
เขาเปลี่ยนหมากตัวนี้
เอาสองเลยเออ
สองเลยมันผิดตรงไหนมันผิดนี่
แง่ก็มาแง่นี่โอ้ยแง่
ไอ้ไงหรือ
โอ้เลยไปกักสองกักสองนั่นละนั่นละ
นี่ละ สอง กักสอง
โอ้ ย
นี่ล่ะมันมันรอบหันกันจังที่เห็นมาพ่อใหญ่
มันนี่เขาไม่ได้แง่สองมันได้ผิดอยู่เออ บอผิด
ต่อทีมถึงมันนี่ถ่ายตอน
นี่นี่
เขาเขากินไหน
อืม เขาว่าได้ดอกนะเขาว่าได้จักทาง
สอง ครูนี่แม่เล่นนะ
เอ้าเข้าฮอตแล้วนี่วะ
ใส่ เจ้านะเขา
เอากินเลย
เขากินเลยพ่อใหญ่มุมนั่นน่ะอย่างเดียวเออ
เออมา
เท่านี้เห็นเลย
เพิ่นเขากินกับขังไว้หั่นละ
บ่กล้าเขากินดีล่ะ
นี่ต้องจังจี้
อืมนี่ถึงนี้ก็ต้องเขาเขา
เขากระจุกแล้ว
เขา เขา
อืม
เมื่อเขาหนีบ่ได้ หนีบ่ได้ไหนหนีบ่ได้ หนีก็กิน บอกเลยไม่คู่นี่เป็นเสียงหนูโอ้ย ไม่ได้ดังใจ บอสเลย
นั่นมาไปเขาฮอต
กักไป
กักไว้ใส่เลยไป
บ่กักกับเขาไปโหลดตัว
ไป
โอ้แก่ขึ้นมาอยู่มากเนี่ย
เขาไป
เอา
กินดิบบ่ต้องใช้เลือดเลยตัวนี้
แม่น แม่นบ่
อันนี้ก็กินเนี่ยมันยังไหวมันมีวิตามิน
ไม่โยนฉันต้องกูเดี๋ยวนี้เว้ย
กินพุละโตเลยเนาะ
โอ้ยละกักดีแล้วพ่อใหญ่เดินมาเอื้อน
เรากินพุละโตอันนี้ก็
เดี๋ยวกินที่เก่าด้วยน่ะ
กินก็ยาแล้วเราบ่อยากดอก เรากล้ากินก็กินโลด น่าเห็นบ่ อืม ไปขาเลยได้ดิ
เอาฮอตเลยป่ะ
เออ
เอาเอา
เอาเอา
กินหมด
เอาไป
เขาขาลงไปยังบ่ดิ
เจ้าเองเอาตัวได้ขา
ฮอตขานี่แล้ว
เอาแล้วเจ้า
เออ
แม่นี่ลี
บ่
อ้าว
แม่นี่ลีแม่นความ
อ้าว
อ้าว
เล่าละบาดเนี่ย
อ้าว
อ้าวอ้
เอา
อ้าว
าวอ้าวไปดุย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 
เอา
บ่บอกได้หรอตานี่
บ่บอกแล้วที่สามบาทนี่มันว่างหมากแล้วเนาะ
เก่ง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 มาก
เอา ได้อยู่ละตาหนึ่ง ให้เพิ่นแก้ได้น่ะ น่ารักมาก ดีขึ้นมาเนี่ยแล้ว คุณไปมุมนั้นที่เก่าบ่น่ะอันนี้แหลมไปจำได้บ่น่ะ
เป็นกินต่อเขาเนาะ
เออ
สาม
ขึ้นมาเข้าอ่ะ ขึ้นมาเข้ามาถ่ายกินซ้อนเนาะ
ก็เนี่ยเรา เราออก
เนี่ยขึ้นไปจอบใจกินสองคือเขาแม่ หมุนไปขนาดไทยยิงสองเออ
เออ อันเราก็ยิงสองเห็นบ่
อ้าว สองแล้ว
โอ้ย
นี่เนี่ย
จ้างกินให้กินตัวนึงก็ได้ จ้างเอา
ลมที่หลักคือบ่ลมมันรถ
บ่ได้ลงบ่ได้เขาฮอต
เติมลมเลย บ่ทอดที
ขุนพ้นเรายังบ่ออกอยู่ ขุนพ้นเราบ่ออก
เป็ดไปคือเก่าตัวบัด
แม่น ป้าป้า
กินสองแล้ว พลาดแล้ว
จอบอยู่ดอก โอ้
เอากินสอง
คือ
โอ้
สองเราไว้
โอ้ ยดอก
สูสีสูสี
สี่
หมากว่าได้กินกันได้น่ะ
ไอ เป็นยัง
เขากิน
แล้วเขาขึ้นมานี่ไปใส่
เขากินก่อนนะเขากินพี่น่ะ
กินเขากินเขาไปกักเราไว้ดิ
ใส่กักหนึ่งสิบัตตัวยัง
ที่เบิดใส่
เอา
โอ้เบิดดอก
เดี๋ยวเนี้ย
เออกักเราไว้
เขาต่อหรือเปล่า
ไอ้ต่อนั่นเห็นป่ะ เขาก็ไล่กินแล้วบัดทีนี้ไป
เอาตายพี่เอา
ไปประแดกเฮา
เอา
นี่กินพี่ตัวหนึ่งอยู่
เอาเมียนก็เล่าแล้วว่าเนี่ย
กินตัวนี้
กินก่อนไปเลย
ตัวนี้กินสองตัวนี้
กินสองตัวนี้
ผมว่าหมดรอดยันไม่เห็นบุได้กินสามบนบ่
เรายังไม่ เราจะย้ำอยู่บ่
เออจับเลย
บอกเล่าทำมานั่น
จับกินตัวหนึ่ง
อ้าว
บอยคือมันจับดาวรถเรายังไม่ได้แม่จับ
ว่าตัวนี้มันตีเลยตัวนี้
นี่แม่
เฮ้ยเขากินพี่ดีจับดักจับมันนะ
เออกิน
เอา ไม่ตาหนึ่งเป็นยังไง
เออเอาเอาเอา
มันนี่เออมาตาหนึ่ง มาลวด
มาแต่หนึ่งเราก็ไปได้อีกเอาดิ
เราเป็นเขาฮอต ไปมาที่แพ้เราดีเนี่ย
เป็นของฮอตที่สาม เพื่อเสมอ
ไล่กินเพียงไป ไล่กิน ถึงไหน
เขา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  ก็บ่ทันนี่หว่า
เอาเขา
เข้าตาได้
บ่ทัน
แล้วจริงไม่ได้ดอกจังหมากดอกแม่นบ่สองหมากเนี่ยแล้วจริงไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
เขาต้องเข้าหมากว่าไหนไม่ได้สองตัวน่ะ
เขาตามเลยล่ะมึงเอ้ยบาดในฮอต
เอาห้องยางตัวใดเดี๋ยวนี้เมื่อกี้
เขายางหมากนี่เดี๋ยวมาบังไว้น่ะ
เกียร์สอง
โอ้เสมอเลย
โอ้ย้เอ้ยว้าว
โอ ยเสมอว่ะ มันก็แก่อะไรวะ บ่ธรรมดาเด้ บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ยอาจารย์เสือ
กิน ไป
ตามตาดิ เจ้าว่าอีหลีเดียว
สอง ตาแรกแล้วออยไว้สิ
อืม เอาเราไปแล้วกินแล้วบ่ไม่มี
เดี๋ยวมาหยัง
แม่นตาไผน่ะ
อ้าว
โอ้ยมือไว้เหรอเนาะ
ยัง
ไม่สู้ทั้งเขาเสือได้ไปเสือน่ะ
ทำไมไม่ลงเล่น
เออปล่อยลงมาเหลือนะ
หมากได้เปรียบนี่เดินดีจัง
อ้าว
สูสี หมากมันคล้ายกันนะเนี่ย
เอ้า พี่หมากอะไรวะ
รอทีม
ไม่ไม่ใช่ พูดไปนะ
มันมากักไว้กันเลยตัวนี้
รักไว้
โอ้โห
มันหมากเก้าเนี่ยน่ะหมากกักไว้น่ะไม่เสือหมากถึกสองอ่ะน่ะ เห็นปะ เปิดเปิดหมากนั่นหนีไปยัยเขามุมไปบุญ จะบ่มีหมากยางเนี่ย
เอามานี่
โอ้
เป็นจิรัวไหมนะไม่แหลมนะ
เขาสิหลอกเฮาหรือเขาสิหลอกเขาเบิ่ง
เขารอเอาไปแล้ว
เบิ่งเลยเขาสิหลอกเฮาเลย
แมน
เรารอเข้าไปแล้วเลย
รอเอาเขาที่เอาสองเอาสามแล้วนั่นเห็นบ่
เออกินลงไป
กิน อืม กิน
ไล่กินไหมยัยไล่กินก่อน
กิน
นั่นละในของวัด
ไอ ไอ โอ้ติดสองเขาอ่ะ มาที่นี่
เนี่ยตัวนั้นกิน
ฮะ
เนี่ยตัวคุณ
อย่า จงให้ตัวนั้นกินบ่
อืม
แมน
เอา ไอ
ของพัด
เบิ่นหลายเดี๋ยววะ
ที่เราที่เราที่เรา
แค่ที่จะขาก่อนเด้เนาะ
ขาก้อนได้ตัวนั้นก็กินขึ้นด้วยไปไง
ไม่รู้เรื่องเลย
ใจเย็นๆนี่เป็นอย่างนี้
เออใจเย็นๆเนี่ยแบง
กินขึ้นเฮาเขาฮอดกินเหล้าตัว
เออ
เรากินตกพี่เรากินตกพี่ นั่นนั่นน่ะโอ้ยสมองเนาะยัน
สมอง นั่นมาแล้วสี่แล้ว
ตั้งแต่เข้าป่าเข้าดงนี่เป็นมากนะทุกวันนี้
เออ ได้เมียใหม่แล้ว
ร้องร้องไหน
เออ
บ่ออกบ่อะไรนะสองตัวนั่นไหม
นะ
แต่มันลั่งยัง
ตัวนี้ออกเจ้าอยู่ตรงนี้แหละเนาะอาจารย์ไง
<laughs>
เข้าไปใส่
นะ
เอาไงแต่แล้วมาเนี่ย
มันจะขาดได้เขากินสอง
อย่าอย่าเสียเปรียบอ่ะ
ฮอตมาพี่
เหนียวอืม
เขากินสอง
เขากินสองตัวคุณเนี่ย
โอ้ย
เดินออกมา
มันเดินได้มาผีพอแห้งเลย
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ไปขอฮอตเลยฮะ
เอา
ว่าให้เราต่อคุณไหม
พอใจพอใจพอใจ
อ่า
เอา แม่ม
เรียบร้อยได้บัตรนี้เห็นว่า น้ำ
แม่
เบิดเลยเห็นว่า
มเป็นอะไรเพื่อนอ่านไว้ไกลครับว่าบาทเนี่ย
อืมปาบปาบปาบ
อิตาลี
อีหลีห้องทำไม
ว่างแล้วแม่
รักแหวนนี่
ถึกสอง
ร้องก็โดนไม่ร้องก็โดน
ถึกสองไปที่แหลมแล้วนะ ว่างแล้วแม่ดิ
เอาออกพิษเดินพิษตัวคือว่าอะไรไป ต้องมาตามแผนไปอีกก็น่ะ
เออโอ้ยมาเก้าอีกว่าเนี่ยพี่
อยากเก้าอีกแล้ว
ไปกินสอง
แม่ เอาสองอีกบ่
อย่ายังอย่าเถาะจำได้อยู่ดิ
จำได้อยู่แล้ว
จำได้ได้เมื่อกี้เราต่อก่อนนี่เหรอ
ว่าดากว่ามีรอบนั้นนี่รอบ
เอออันนี้มีแล้วแล้วต่อเขาเด็กกินสองเราอยู่แล้ว
เอาปะ
เอาเหรอ
เอา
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 เพิ่นได้กินขึ้นอีกอ่ะ
กินขึ้นเก้า สอยทิ้ง
ทิ้งเราเข้าบัน
หา จบไว้ปะ ดูเราไปได้ กินรอดเยี่ยม
เอากินแล้วเลย
เว้ยเมื่อตาเพิ่น
เอานี่ว่าเขากินกัน
อัพเลย ว่า
เห็นมาแม่ตัวมุมหมูน่ะ
ดีเพราะว่าดี
หมุนเลยเพิ่นมันบางอย่างแล้ว
เขาเหมือนยางยางตะพุ่น
เฮาเลยเบิดเลย
เขายังอีกสองตาบ่แม่นบ่
ยางตะพุ่นก่อน
มานี่เขามานี่เขามา
ว้า เอาเอามานี่แม่
เรามาหนี
โอ้ย
ยางตะพุ่นละ
ไอ้
เอาเพิ่นเขามานี่เจ้าย่างใส่
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
แง่ตัว
แง่ใส่
แง่นี่เลย
แง่มันไม่ต้องไป
เบิดโดน
เอ้ยช่วงไปใส่ละ
ไอ้
ช่วงเราลากลับบ้านของเรา
เยอะบาท มันเป็นสี เจ้าสู่หยังบ่ไงอยากเห็นฮอตบ่
เห็นฮอตก็ต้องเห็นฮอตเลย
เอ้ยตกขักตกเนี่ย เป็นอะไร
เออ ปล่อย เราคิดไปซื้อในห้อง
เป็นพี่แล้วฮะ
นี่แล้ว
มันที่กู้ใส่กู้นี้ได้
ถ้ากินสองเลยไปไง
เราปล่อยที่สองเลยดิเรา
ไปกินสองก็กินหนึ่ง
เราปล่อย
ปล่อยยังไงพี่ยางตัวใดตอนนี้เอา
เออ
เออแล้วที่เดินใส่วะเอา
เขาพูดกินตัวนี้บ่กินสองดิ
มันก็ขาเขาตัว
ขากระซังเพิ่นขาเขากินสอง
แม่นบ่
เออ หัวเนี่ยว่า
เป็นอะไรต้องอย่าง เอาหอนหมากวางออก
ห้องแม่
ไม่ได้สู้ได้บ่
เสียบวะ
ต่อไป
ปล่อยเนาะ
เอาไปเอาวัดพุ่น
ต่อเขาฮอตเดียว
พุ่นหนี
เอ้าแต่แม่นพี่
เออเปลี่ยนไหมเนี่ยหมากแม่ ไม่ได้ใจว่า หมากรับอย่างเดียวไม่ได้สู้แม่ไปยี่แหลม
ต่อที่
ต่อนะ
จะไปกินพี่เหรอ จะไปกินพี่ เอาไปสอง
สองสี
นี่ดีเอาบ่ได้เด้เนาะ นี่ โอ้ย
ลุกขึ้นไปเร็วเลยฮะ
เออไป
เออ อืม
หนีอยู่ หนี
นี่แล้วเขากินหนี
นี่เขากินตัวนี่
อุดไว้
ดูไว้ท้ายแย่สองก่อน ก็ได้แล้ว
อุดไว้อุดไว้
นี่บ่ เดี๋ยวได้ครับ
เอาไปยิงเลย
อุดแล้วเขาที่ไปใส่
เอาหยุดบ้างไม่ใช่มันไปใส่ไปได้กันล่ะจังหามองไปเออ
พูดแล้ว พูดห้องผม
ที่เสร็จสองเสร็จนั่นก่อน
หุดก่อนไม่ใช่หุดก่อน จังเอาหมากนี่หนีก็ได้
นั่นนี่เป็นไง
เอาของฮัก
เขา
ฮะ
เอาของฮัก
เขา อืม
กิน
กิน สองมาสามบ่
เอาสองนะครับเอาอ่านไป
เอา
กินเงี้ย
กินคือเก่า ไป ไป โอ้ขามพันบ่เนาะไป อย่ากินโอ้ยไป กินก็กินไปตัว
น่าบ่ได้เห็นนอน
มันยังบ่ได้เห็นฮอต
ไงเราเบิ่งฮอตอย่างเดียวเนาะ เอากินตัวนี้ไหมยี่
<laughs>
เจ้าของฮอตมาเลยเนี่ย
ลบก่อนละ
ลบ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 
เขาก็เขาว่าได้
เฮ้ยแลนตัวไหน นั่น เขาขอกินตัวนี้กันน่ะ
อืม ไล่เขาเขาฮอตอยู่
ไม่ใช่ไหม
แต่สุดพุดพุ่นเลยเลย เออนี่มันนี่
จะมีอ่ะจะมีบอก ตื่นโพด โอ้ เห็นบ่ <laughs> ว่าจะตายรีบ่
<laughs>
เออมันจะนายตายรีไปแล้ว
เออ เดี๋ยวดังใจเลยแม่
ตอนนี้แท้
อืม
ตาที่หมอมา
มากนี่ขึ้นมาทุกรอบเลยเนี่ยมากนี่
ถ่ายแล้วบออกเด้
ต่อปุ๊บแล้วกินสองไปพุ่นนะเป็นอะไร
เอาป่ะนี่
เอาเนื้อไหน
ต่อถิ่มไม่โดน
แล้วแต่เสียสองบาทเนี่ย
แก้บ่ได้เลยแก้บ่ได้เลย
เออ
ทางนี้ดันขึ้นไป
อุ้ยออกมาเก่าตัวนะ
ดันขึ้นไปบางนี่นะ
ดันไปให้หนังเลยเขากินแล้วเขากินฟรีอยู่
เอาเฮ็ดยังกันน่ะ ใส่พี่ทางไหน
นี่ดิ
อุดนี่ ที่ไหนจัดไป
ตามบน
มีสาม นี่เขาเขากินพี่เดียวดอก
เขากินฟรีเด้น่ะ
กินตลอดเลยฟังนี่กับฟรีนี่
นั่นละก็บอกให้เดินมาตีขึ้นไปอ่ะ
เอ้า
ได้ไปไหน
เออ
ฟังลำกันนี่
ล่ำไหนเขาจะเยสองเยสามเป็นหมดตก
ใส่ ใส่เขาเงี้ยเราได้เลยนี่
โอ้ยเราอ่านดึกเลยเบิ่งดีๆนะ
เขาจะไปคิดไปก่อนเพิ่นไหม
เพิ่นน่ะจิตใจอ่ะ
อืม
เขาจะอ่านนาน
ฮันน่าเห็นบัว เขาคือบอกเขามาหนีเมื่อกี้
เดี๋ยวใจเย็นๆ ไปแหลมเขากินมานี่ก่อนเด้อ คาราบาวอ่ะมาคาราบาวขึ้นมา
ก็บาไปเสียสามเลย
เป็นจับกินสองเลยน่ะ
พูดไว้
ครับ
เพิ่งไปกินสองเขาหมด
ฮะ ฟรีด้วยนี่ เอ้ย
ดื้อยินหวัด
โอ
กินไปพูดกินไป
แม่กิน้น้ำคุณเอาหมากคุณกินด้วยเอาหมากคุณกินด้วยเออ
ยว่าแล้ว ฮะพี่พี่ก็เลย
กินมาเนี่ย
กิน
เอามาเนี่ยกักไปอยู่บ่
เอาไป ไปอยู่แล้ววะ
โอ้
ไม่เอ๊ะละก็กินอีกตัวหนึ่งเหรอเนาะ
เขาไปนี่มากดักเลยมากดักย่างพี่ขึ้นไปเลย
นี่วะ นี่วะ
เออ
มันสุดคมหล่อมนี่ไหม
สุดใสเดี๋ยวนี้
นั่นเมีย
ขึ้นไป
กินไปอีกได้อีก
ขึ้นไปเออ
สุดคมหล่อมเลยไหมนั่นเมีย
หนีตัว
เออ
เออ
กินคนละตัวนะเฮา
เออ
ยังดีได้เสมอวะ
เขากินแล้วกินเฮ้ย เขากินตัวนั้นเออเขากิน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 ถึงเลยละเขากินเออ
กินรถเออ
กินไป
กินตัวนี้
เออหลานนะมี่
หลาดนะ
ไปเขากินคนใด
เสมอไปไง เสมอ เสมอ เสมอซะเออเอาเอาเออ
เกียบ
กินมาดังของชื่นใจอีกแล้ว เมื่อใครชอบมาบัง อิสลามนึงไงนะ วางเนี้ย
ไม่เซล
หยุดสองวันเข้าป่าดิ
เอ้ยไปไล่ไล่ล่าเลย
หาเมียดิ
<laughs> ไปเขย่าละ
แตนมาต่อยซะ
มันยินนึกแล้วว่าไปอ่ะ
ดูตู้
ยางมาถึงสามเลยครับ
แม่สอง
ไอ้แหลม เอาแม่
เครื่องยังไม่ร้อนพี่แหลมอ่ะ
สองซ้ำเก่า
สองซ้ำบ่ เดี๋ยวคิดยากแล้วสมือยานแพ้เข้ายานแพ้
ต่อตัวนี้ออกเลย
เนี่ย
อืม
แกก็ตั้งใหม่ตัวสำนัก
เออ
เออให้บอกแม่แม่ออกคนยังรอเขาได้ออกคนเห็นน้ำ
เอากิน เอากินสอง
สองมาเลยกินสองเรา อืม อืมเราไม่พ้น
เคยยังไม่ใช่
ข้อยก็บอกว่าดากบ่มีเด้
เล่นกินซอยยัง
โอ
กัน้ไว้ก้อนกันไว้ก้อนขึ้นมากันบ่แม่นเอาตัวนี้ขึ้นไปนะไปบนกองพันรถเออ
ยว่าเลย เนี่ย
เป็นแง่สองขึ้นน่ะ
ออกฮอดตัว บ่ได้ฮอดเด้ บ่ฮอดเด้
งานบ่
อืม
เห็นอะไรอ่ะ
พวกเขาว่ากินสองเลยว่าดากบ่มี
เอาได้สองขึ้นตัว
ขาแล้ว
ถามไปที่แหละเขาอยู่ตัวนี้เนาะ
ถามมากเนี่ย
ซอยสองบ่
อยู่ใน
เขาเรียกว่าหลอกล่อ มันอยู่ในแผน
เอาเดินไปทางไหนไปไง
อันนี้ เดินไปพุ่น เขากินมาอัดคือเก่าเลยเนาะ โอ้
เออพลาดอย่างไร
ยอมซะ
เอาขาแล้วครับ
หากระบอกมีบอลไป นั่นละ
ไปไหน
โอ้ค่ะ ยังไปต่ออยู่
เยาว่า
เจ้าว่าที่เดินอยู่
จับ สามหนึ่งเนี่ยนี่ เอาเดี๋ยวเอาไม่ขาไหม
โอ้ยังอยู่อยู่ เรียนต้องไปนี่เนาะ
กินหน้าฮอตเลย
ถ้ามีเขาอ่ะ
เอา
โอ้อยากเอาฮอต
อยากเอาฮอต